เวลานี้ใครเขากินชาเขียวกัน เอ้าอเมไง ความอยากกินมันอยู่เหนือกาลเวลาอยู่แล้วอะเย็นนี้คือรู้สึกอยากกินชาเขียวมาก แล้วเวลาตอน6 โมงเย็นอะทุกคน ร้านชาเขียวที่ไหนจะเปิดให้ ด้วยความอยากกินอันแรงกล้านั้นอเมก็ทำเองไปเลยค่ะ โอ้โห จะกินมุกซะด้วย ต้มมุกตอน6 โมงเย็น จะได้กินกี่โมงเอ่ย วินาทีนั้นเราไม่ค่อยจะคิดอะไรเท่าไหร่ รู้แค่ว่าอยากกินมาก ตอนนี้ต้มมุกแล้วค่ะ ระหว่างต้มเราก็จะคนไปเรื่อยๆเลยนะคะ อันนี้อเมต้มไว้เยอะเหมือนกันนะคะ ต้มเก็บไว้ค่ะ เผื่อวันหลังอยากกิน ระหว่างนี้ฝนก็จะตกทุกคน ก็เลยรีบวิ่งมาเก็บผ้าอีก เผลอแป๊บเดียวมุกเกือบไหม้แน่อเมต้มไปเรื่อยๆนะคะ ใช้ไฟกลาง ต้มประมาณ 35 นาทีเลยค่ะ พอได้แบบนี้แล้วเราก็จะปิดฝาทิ้งไว้ ปิดฝาทิ้งไว้อีกประมาณ 30 นาที ข้างๆกันวันนี้พ่อก็ทำต้มหน่อไม้ด้วยค่ะ ใส่ปลาร้าด้วยน่ากินมาก กลิ่นหอมเลยค่ะตอนนี้ ส่วนแม่ของเราเนี่ยก็กำลังยุ่งๆอยู่เลยนะคะ แม่กำลังแพ็คน้ำผึ้งอยู่เลยค่ะ วันนี้ช่วงเช้าพวกเราไปสวนกันแล้วก็ไปเอาน้ำผึ้ง